มื้อนี้ คุณยายเสี่ยวเนื้อมาลาบเนื้อสู่คุณยายกินก่อน ลาบบักไอ้ลาบงัวนี่ต้องใส่ใบบักเวอร์เด้อพี่น้องเด้อจะไปใส่ใบบักหูดเด้อมันอหย่างติมันฉิว ถ้าซ่องใส่ใบบักเวอร์นี่หอม เมื่อกี้ผมก็บ่เชื่อเพิ่นดอกพี่น้อง
แต่ว่าผู้นางเบิ่งนี่ก็บ่เสีย แต่ว่าบัดได้กินแล้วจังสิเสีย เดี๋ยวนี้บ่ทันได้กิน บ่ทันเสียดอก ว่าใส่ใบบักเวอร์มันแซ่บ
ใส่ใบบักเวอร์ว่าเนี่ย
บ่ใส่ใบบักเวอร์มันแซ่บ
เออเยี่ยมมือพุ่นล่ะ
บ่ทันเสียเด้อพี่น้องเด้อ ได้กินแล้วสิเว้าให้ฟังใหม่ดอกจังสิเสีย
ลิ้นเจียหน่อยหนึ่งลิ้นเจียหน่อยนะ
เนี่ย
นี่ลิ้นสินี่ลิ้นสินี่นี่พี่น้องได้เห็นนำ พวกระเบิงแก้วเลยพี่น้อง บรรยากาศมันได้มื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
บ่กินเทื่อละหลายดอก คันกินเทื่อละหลายมันสิบ่ได้กินดู เลยกินเทื่อละส่ำนี้ล่ะ พี่น้องจะกินเทื่อละหลายเด้อ แต่กินหลายมันบ่ได้กินดู มันขวดน้อย มันขวดบ่ใหญ่
เฮ็ดแนวกินให้พระในบ้านพี่น้อง บ่ต้องแล่นไปไกลทำบุญหรอก นี่แหละพระในบ้านสุดยอดแล้ว คุณยายว่าตัดผมใหม่เลยว่า เดี๋ยวสิหัวมากินในพะนะว่า จ้างตัดผมเลยพี่น้องนั่นนะ ว่าตัดผมใหม่เลย จ้างตัดผม เสียเบลสิหัวกันตัดผม เสียเบลสิหัวไม่กินพะนะ ลืมหอดเงินทอนให้ยาย ปาดทั่วพะนะว่า ลาบนี่บ่ขมบ่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ สิบอกไว้ก่อน
เขาว่าจังซี่ล่ะ ขมแปะตายก็บ่ย้านพะนะ
เอ้
เขาว่าเพียง
โอ้ ยายว่าขมแปะตายบ่ย้าน
เออ
เบิ่งพี่น้อง
ขมแปะตายก็บ่ย้าน
เดี๋ยวมา โลครึ่ง มาโลครึ่ง เดี๋ยวสู่คุณยายกินมื้อนี้ บางคนก็บ่มีโอกาสได้เฮ็ดให้พ่อกับแม่กินเนาะ ยายกินเนาะ ก็ได้เฮ็ดให้กินอยู่ แต่ว่าต่างคนต่างมีภาระ บ่ว่ากันพี่น้อง ปากท้องมีสุคนเนาะ เดี๋ยวก็สิส่งลูกเรียน เดี๋ยวก็สิ นี่ ขอให้พี่น้องประสบความสำเร็จทุกผู้ทุกคน เฮ็ดหยังก็ได้ ทำมาค้าขายก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ มาเด้อ มา นี่ก็ได้แก้วจ้าก็ได้กินเฮ็ดซี้นงัวซี้นหยังให้คุณยายกิน บรรยากาศครึ้ม เพิ่นว่าฝนสิตกมื้อนี้ ก็เลยไปซื้อเนื้อมาคุณยายจ้างตัดผมพอนะมีบ่ที่ประเทศเนี่ย ไปซื้อจ้างตัดผมแล้วซื้อเนื้อมาลาบได้พะนะว่า มาใจดีดีเด้อนี่แหละเพิ่นว่าพาได้บ้านพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวจ่ากะสิได้อำลาพาจาก พี่จากน้องเด้อทั้งไกลทั้งไกลในประเทศต่างประเทศ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจมาโดยตลอด นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อ ทำคลิปก็ให้ได้แสนล้านแตกล้านแตกแสนแตกแสนแตกล้านแตกหมื่น ไปรับกันนะพี่น้องสวัสดีครับ ไปเจอพ่อด้วย
เอานี้ ผักมา
โอ้ บ่อยากมาขาย
ไม่กินหรอก
ยังขาดวะ
บ่ มันเนี่ยมันนั่น จะใช่แล้วต่อพักเห็นนี้เห็นมันเดี๋ยวละ
อยู่เหรอเย็น
เดี๋ยวกินเขาแล้ว
เย็นเย็นเย็น มันไก่หัวใจอยู่ดอก มันจะมีลมหายใจอยู่เนี่ย เกี่ยวจังน้อยมันพี่น้องเอ้ย
ไม่งั้นหนูก็ได้กินดอกลาบนั่น มันไม่งั้นหนูก็ได้กินดอกลาบนะ มาเลี้ยงกันนี่เบิดพอดี
ไปจกมาไปเลยอ่ะ
คอย
มาตรฐานดิ
บ่ทาน
เจ้
บ่เคยกินนะ
มีไข่หลัง แต่ผมว่าแซ่บกว่าตับเนอะ
ก็หนึ่งอะน้องมันจะทำกันนะ ว่า ไม่กิน ไม่ยอมอยากกินจ้ะ ไม่ยอมอยาก
นั่นเลย
มันก็กิน นี่หวังว่ามันกัน มันกินแค่เดียวเอง เอ้ามันกินบ่อยู่
ว่าเด้อเอาบางเนาะ
โอ้มันหน่อยโพดว่ะ
ผมว่ามันหน่อยโพดเนาะว่าเนี่ย
ดูผู้ชมไม่ได้นั่นจ้ะไม่มีเอาไหม เจ็บปี
บ่ได้ยำใจเด้อมาเห็นบ่
เจ็บปีมันบางนะ
เออปีบาง
มันไม่ได้ยำซ้ำลึกได้บ่ค่อย สวยมัน
พอดีเลย
สวยมันขาดเราจะกันเนี่ย
พอดีวะ พอดีเลยมันค่อยๆ แล้ว เดี๋ยวนะ มันมี คือว่าคือกันเลย หยิกมาหนึ่งก็พอแล้วเนี่ย มันบ่สองคนสามคนเท่านี้
นั่นเด้
โอ้ เขาทำไมเดี๋ยวเนี่ย
บ่ ไอ้ผู้ประกาศเห็นมีอยู่ก็นี่อยู่
ก็มันเกี่ยวเรื่องแก้แล้วก็ฟัง